เคยใช้หลังหูมา
22.
ไม่เคย
ก่อนไหมคะ ซี่โครงก็ไม่เคยเนาะเป็นซิลิโคน
ไม่เคย
세 번?
ใช่ค่ะ
เลย
수수 세 번?
แต่ทำล่าสุดเมื่อปีที่แล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
약간 휘었네. 비중격 썼는지 안 썼는지 본인 모르죠?
ใน
คือเหมือนครั้งที่สองที่ไปทำอ่ะเขาบอกว่าเขาใช้แต่ว่าพอไปทำครั้งที่สามอ่ะคุณหมอบอกไม่เห็นมีเลย
ใช่เหรออืม อ่า
L자가 들어가 있네?
เข้าไปถึงตรงนี้เลย
มันจะได้ มันแบบแอลมันไม่ดียังไง
확대해줄게요.
คือมันถึงปลายมากเกินไปอะไรเงี้ยค่ะปกติสมัยเนี้ยเขาจะไม่ใช้ซิลิโคนตัว L แล้วถ้าเป็นที่เกาหลีอ่ะเขาจะใช้เทคนิคตัว I ก็คือจะอยู่ถึงแค่ตรงนี้แล้วก็ตรงปลายจะใช้เป็นพวกกระดูกอ่อน
좀 자연스럽게 원하시는구나.
แบบว่า
ไม่พุ่ง
ธรรมชาติอยากให้ปลายมันเป็นกลมไม่เป็นปลายแหลมอ่ะคือปลายมันจะเป็นกลมไม่อยากให้มันแท่งตั้งแต่ตรงตาอยากให้มันเริ่มตั้งแต่กลางหัวตาแล้วค่อยสไลด์มาคือชอบจักสันตรงตาตรงเนี้ยให้มันอยู่ตรงตาค่ะ
ยับกัน อืม
지금 코끝 실리콘 너무 두꺼운데요? 그래서 지금보다는 코끝이 좀 얄쌍한 게 나을 것 같아요. 너무 두꺼워. 피부가 엄청 얇아가지고. 본인 콧대 높이는 어때요?
คือมันประมาณเดียวกันไหมอะถ้าอย่างเงี้ยอันนี้คือเขาสูงกว่าปะ
혹시 낮 춰 야
아니요, 콧대는 유지해도 괜찮아요. 콧대 유지하고 매부리 정리하고 그 다음에 아래로 내려갈수록 조금만 높이면 될 것 같아요.
แต่ว่าไม่เอาเป็นอย่างเงี้ยจะเป็นแบบเชิดอะก็ตอนเนี้ยค่ะพี่เป็นตรงเนี้ยร่องตรงเนี้ยที่ไม่ชอบที่สุดเลยอะ
근데 저게 이제 피부가 워낙 얇다 보니까, 근데 코가 옛날에 낮았을 것 같아요.
อืม
실리콘 두꺼운 게 들어가다 보니까 경계가 좀 피부가 얇아서
อื
명확해 보여서
มก็
저건 어느 정도 남아있을 수밖에 없어요.
อืม
แต่มันจะดีกว่านี้ใช่ไหมคือแบบ
ดีก็ดีขึ้นค่ะ
มันไม่มีวิธีแบบเสริมตรงนี้ให้มันหายไปใช่ปะคะ
해도 안 돼요. 근데 최대한 안에 그 인대 다 끊어줄 거긴 한데
ใน
아마 남아있을 거예요. 조금.
แล้วปีกคือเขาจะเก็บด้วยไหมคะ
나는 안 했으면 좋겠어요. 그 다음에
อ่ะใช่ถูกต้อง
그다음 코끝 좀 길어 보이거든요.
อื ม
살짝 올려주고.
คือนิดนึงได้แต่ไม่แบบเชิดแบบเกาหลีอะ
อืม
근데 처음에 붓기 때문에 조금 올라가 보일 거긴 할 거예요.
อืม
코 최대한 맞추고. 그리고 자가낙하고 아마 귀연골 쓸 것 같아요.
คีลอยปะ
알로덤은 코끝에 쓸 수도 있어요.
ซี่โครงจะประมาณ2-3 เซนค่ะแผลจะอยู่ใต้ราวนม
อ๋อคือเราไม่สามารถใช้แบบซี่โครงบริจาคอะไรอย่างงี้ที่นี่ไม่ได้ทำเขาไม่ แนะนำ
자가늑이 더 좋은데, 왜냐면은
อ่า
국내 환자들은 여기 거주해가지고 저 기증도 많이 쓰는데
อืม อืม
해외
แล้วมันจะไม่ล่นเข้าไปใช่ปะคะแบบบางคนบอกว่าใช้ซี่โครงตัวเองแล้วสักพักมันจะสั้นลง
ไม่ลง
ก็คือตรงเนี้ยจะเล็กลงใช่ไหมแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเล็กเรียวลงมายาวลงมา
ใช่
여기는 높이는 비슷하게 하고 정면에서 얇습니다. 폭은 진짜 넓어. 남자 정도 코가 들어가고 있어.
คืออันนี้เป็นความโด่งที่คุณหมอแนะนำแล้วใช่ไหมคะ
거의
ใช่
ก็คือเท่านี้พอไม่ต้องโด่งกว่านี้แล้วไม่ต้องน้อยลง
โด่งประมาณนี้ ตรงเนี้ยคือบางโอเคแต่ว่าตรงปลายอะ
9mm고
หนามากเลย
แต่ตอนไปทำรอบสุดท้ายอะคุณหมอเขาบอกว่าแบบเหมือนทำเสร็จแล้วเขาบอกว่าจมูกมันแบบ
비슷하겠다.
มันยวบลงหรือสักอย่างเขาเลยต้องใส่ใหญ่ๆชอบกับซิลิโคนใช่ไหม
그래요? 위에는 별로 안 높아요. 한 2, 3mm 밖에 안 돼.
อืม
요거
ตรงเนี้ยเป็นปลายหูหรือไม่ก็ซี่โครงเพื่อดันตรงนี้
ใช่ถูกต้อง เราโจใช่
ถ้าเข้าใจไม่ผิดอะคือมันจะต้องประมาณอย่างนี้ใช่ไหมปลายมันต้องลงมาเอามันเนินอย่างนี้ถูกไหม
얼 마 정 도
안 높이는 게 나을 것 같아요. 왜냐면 피부가 얇아서 높이면 높일수록 너무 요 정도 느낌?
ใช่ตอนนี้ผิวบาง
약간 이렇게 되게.
อืม
여기 정면.
ก็คืออยากได้แบบไม่น่าดุอะละมุนหวานๆปลายไม่แหลมแล้วดูดเหนียงด้วยปะคะ
ที่แบบยังดูแบบ อืมได้ค่ะ เยอะทรง
좀 있긴 하다. 하고 실루엣으로 여기 쪽
ก็คือตรงร่องแก้มฝั่งเนี้ยมันก็จะยกไปประมาณนี้
ใช่
여기 타겟으로
หน้าก็จะดูเรียววีขึ้น
โอเคค่ะแต่ว่าตรงร่องจมูกตรงอย่างเงี้ยมันก็จะยกขึ้นไปไหมอย่างเงี้ย
ร่องแก้มร่องน้ำหมากขึ้นหมดเลยเพราะว่าเป็นการร้อยไหมที่หน้าแก้ม
ทำไมเมื่อกี้เขาถึงไม่แนะนำให้ตัดปีกจมูกหรือว่าทำปีกให้มันเป็นอย่างเงี้ยเล็กลงอะไรอย่างเงี้ย
알라는 왜
올리면은 좀 따라와가지고. 그리고 QS는 여기 턱 라인 이중 턱만. 여긴 안 해도 될 것 같아. 실루엣은 10줄.
แล้วแผลของดูดไขมันอยู่ตรงไหนอะคะ
여기 귀 뒤에 쭉,그 다음 턱 아래 하나.
ตรงนี้
อ่ะสรุปว่าเราเจอคุณหมอแล้ว
เจอแล้วเรียบร้อยค่ะ
รายการเยอะขึ้นเนอะรายการแอบเยอะนิดนึง
เออคือหน้ามันคงแย่จริงๆอะ
ไม่เป็นคนสวยที่มีความหย่อนคล้อยแล้วก็มีความ chubby ขึ้นบ้างจากการมีลูก
อ้วนมีลูกไง
เราโทษลูกได้
ทนลูกไปก่อนเดี๋ยวเราจะได้สวยเหมือนพี่เอกไง
เราก็โมแล้ว ถ้าเอางี้เรื่องของความหย่อนคล้อยก่อนเรามีร้อยไหมซิลูเอเรามีดูดไขมันหน้ากับเหนียง
อืม อืม
เหตุผลที่เราต้องดูดไขมันหน้าเหนียงพร้อมกับการร้อยไหมเพื่อให้หน้ามันเบา เราดูดไขมันก่อน พอมันเบาปั๊บ
อืม อืม
ที่เกาหลีจะมีข้อดีอยู่หนึ่งอย่างนะเขาจะดูดไขมัน area นี้ได้ด้วย ที่ไทยทำไม่ได้
อืม อันนี้คือเราดูดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยเหรอะค่ะ
ใช่ตรงนี้แล้วก็ขอบหน้า
อ๋อ
ตรงนี้ส่วนที่ไม่ให้มันห้อยอ่ะ
ใช่น่าเกลียดมากเลยอะตรงเนี้ย
ใช่ แต่จะไม่ใช่ว่าหน้าตอบนะจ๊ะ หน้ายังคงกลมน่ารักเป็นตุ๊กตาแต่ไม่ห้อย
อืม ค่ะ โอเค
แล้วก็มีร้อยไหมซิลูเอตขึ้นไป อันนี้ก็คือจบในส่วนของ part แก้ม
อืม
และตรงเหนียงของเราก็เป็นการกรีดกระชับเหนียง
ค่ะ
ซึ่งการกรีดกระชับเหนียงเนี่ยคุณหมอจะไม่ตัดหนังออกเลย คุณหมอจะแค่กรีดเล็กๆ
อืม
แผลประมาณนี้นะ
อุ้ยไม่เห็นเลย
ก็แหวะออก แล้วคุณหมอก็จะเย็บกระชับกล้ามเนื้อที่มันห้อยขึ้นไป
อือฮึ
และหนังก็ปิดกลับไปเหมือนเดิม แต่ไม่ได้เอาหนังออก พอเราไม่ได้เอาหนังออก ข้อดีก็คือมันจะไม่เป็นแผลเป็น เพราะมันไม่มีการตึงของหนัง นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ส่วนใหญ่กรีดเก็บเหนียงใต้ค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องแผลเป็น
ก็คือเหมือนดูดไขมันแล้วก็กรีดเก็บเหนียงไปด้วยเลยโอเค
ใช่แล้วก็เรื่องของจมูกเนี่ยทำมา3
อืม
ครั้ง
ใช่
ก็มีหลากหลายปัญหา แล้วก็ดูเหมือนสั้นอ้วนไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม เยอะเลยแหละจริงๆแล้ว
รอบนี้ก็เป็นซี่โครงตัวเอง ตรงสันก็เป็นซิลิโคน แท่งสั้นคุณหมอก็จะมีการเหลาสันเหลาห้ำแล้วก็ปรับทรงให้นะคะ จมูกของเนี้ยก็น่าจะประมาณ500,000 กว่าบาท ในส่วนของดูดไขมันหน้าเหนียง
500,000นี่คือสำหรับคนที่แก้มาแล้วใช่ไหม
มันต้องดูว่าแก้กี่ครั้งใช้อุปกรณ์อะไรด้วย
อ๋อโอเค
ถ้าสมมติว่าเป็นคนไหนที่ใช้เนื้อเยื่อเทียมเพิ่มขึ้นมันก็จะแพงขึ้น
โอเค แต่อันนี้คือราคาประมาณซี่โครงอะไรประมาณ500,000
ใช
โอเคแล้วแต่เคส
่ แล้วแต่เคส แต่ถ้าเนี้ยทำมาครั้งเดียวก็ถูกกว่านี้
500,000 โอเค
ก็ ดูดไขมันหน้าเหนียง บวกกรีดเก็บเหนียง บวกร้อยไหมซิลูเอก็สามอันนี้ก็รวมกันอีกประมาณ500,000สรุปว่าหน้านี้ประมาณล้านหนึ่งอะ
อืม ใหม่ล้านหนึ่ง่ทุบหน้าล้านหนึ่งคุ้ม
ใช คุ้ม
อยากถ้าสวยยังไงก็คุ้ม
สวยและรวยมากก็อย่างนี้แหละ
ยังไงก็คุ้มถ้าล้านหนึ่งเนี่ยถ้าสวยสวยอยู่แล้วมั่นใจเลยที่
ใช่ สวยอยู่แล้วเพราะตอนนี้สวยอยู่แล้ว
อุ้ย
การทำศัลยกรรมของคนสวย
ต้องสวยขึ้นอีก
มาเป็นคนสวยขึ้น เพราะว่าแก้ปัญหาบางจุด มันง่ายกับหมออยู่แล้วไง
จริงแล้วมาเจอพี่เอ๋คือแนะนำตรงจุดมาคือวันแรกที่เนี่ยเจอพี่เอ๋แล้วเนี่ยแบบชอบนะคือพี่เอ๋บอกเลยว่าเบี้ยวนะมันใหญ่นะเนียงนะแล้วจริงๆเนี่ยป้าอยากทำตา พี่เอ๋บอกว่าตามต้องทำสวยแล้วไม่ต้องทำคือแบบพี่เอ๋แบบเหมือนพูดแฟกอะว่าแบบเออไม่ต้องทำนะอะไรเงี้ยคือจะเป็นที่อื่นคงแบบทำให้ครบๆจบๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ตามไม่ต้องทำแต่รอบนี้ก็คือเนียบจะเป็นผู้หญิงที่แบบเหมือนตอนนี้เราสวยประมาณ
แต่
90% รอบนี้เราก็จะมาเป็นผู้หญิงที่สวย
โอเค
100% กัน
สาธุค่ะขอให้นี่เป็นครั้งสุดท้ายของการทำศัลยกรรมสาธุ
โอ้ไม่มีทางหรอกเราจะหาอะไรได้วงการนี้มันเข้าแล้วมันออกไม่ได้
จริงพี่เอ๋เรื่องจริงเลยค่ะอะรอดูหน้าใหม่ของเนียบเลยนะคะ1 ล้านบาทได้อะไรเดี๋ยวไปดูกัน พี่ค่ะบอกหมอแบบเอาแบบธรรมชาติ
이거 네.
ประมาณนี้ค่ะ
살롱
มัน
살롱.
คือไม่ใช่แบบนี้นะคือแค่อย่างนี้นะ
slope หวานหวานใช่
일단 이전 수술했을 때 이렇게 실리콘이 L자 보형물이 들어가 있고 지금 그 매부리 좀 있고요. 그 다음에 코끝이 전반적으로 조금 떨어져 있어요. 그래서 어떻게 수술할 거냐면은 실리콘 여기 높이는 괜찮아서 높이는 유지하는데 폭이 좀 넓어서 폭을 좀 줄이고요. 요 매부리 정리하고 지금 코끝 좀 떨어진 거 살짝 이렇게 올려줄 거예요. 그래서 지금 직선 모양의 형태를 이제 약간 직선에서 코끝 살짝 올라간 직반 형태로 수술할 겁니다. 그리고 코끝이 지금 실리콘이 너무 두꺼워가지고 뭉툭해요. 실리콘은 콧대에서 코끝까지만 들어가고 요 끝에는 본인 연골 사용해서 코끝 성형을 해서 지금보다 조금 얄쌍하게 진행할 겁니다. 그리고 지금 요 마리오네트 주름 그리고 팔자 주름에 대해서는 실루엣을 이용해 가지고 요런 식으로 리프팅 진행할 예정이고요. 턱을 한번 당겨볼까요? 이렇게 했을 때 요 지방 있는 거에 대해서 지방 흡입을 진행할 예정입니다.
โครงไม่สวยแล้วก็เหนียง ตรงนี้ที่แบบเยอะมากแล้วก็หน้ามันเริ่มห้อยแล้ว
Oh, don't worry about that. Trust me, and I will do my best for you.
Thank you, thank you very much, thank you. 감사합니다 ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากๆ แต่ว่าไม่กลัวเพราะว่ามั่นใจที่นานาแล้วก็รอติดตามนะคะว่าจมูกใหม่ของเนียจะเป็นยังไง ตื่นเต้นอะ